คือแบบเราต้องถอดรองเท้าเพื่อลงไปเล่นทะเลเอา spoil
อ่ะก็ก็ลงไปเล่นทะเลไง
เอาเออลงไปเล่นทะเลเขาก็รู้กันแล้วว่าไปทะเล
ไม่ให้แต่มีความรู้สึกว่า
แล้ว
เราอ่ะเราอ่ะคือมีความรู้สึกว่าเมื่อก่อนเนี้ยเราแบบเหมือนกับเวลาไปไหว้พระที่เป็นลานที่เป็นหินอ่อนที่มันร้อนๆอ่ะ
อ่าฮะ อ่า
เรายังรู้สึกว่าเรายังขย่งขย่งก็ได้อ่ะนึกออกปะแต่อันเนี้ยมันไม่มาได้เลย
มันแบบได้
พี่เชนขอดูหน่อยพี่ยก
มันแบบได้ มันแบบได้แต่แม่คือแบบ
พี่เชนขอพี่ยกขอดูหน่อย
พอเอาเท้าเอาเอาเท้าลงไปแล้วแบบ มันหวกอะ
มันหวก
มันหวกหนูอะอะไรอ่ะอะไรหรอ
<laughs> มีพี่ทวิตว่าตอนนี้กำลังนั่ง search สาวโกสัมพีของ <laughs> ไม่เจอหรอกจ้ะเราต้องมี
พี่เท้า
keyword อื่นค่ะถ้าสาวโกสัมพีอย่างเดียวไม่เจอหรอก
เจอเลย เท้าพองไปแล้วหนึ่ง
อืม
ตายแล้ว
ตายแล้ว
แต่นี่ยกให้วันนี้เป็นวันที่ซีที่สุดละ
เพราะว่าเจน้ำแบบ
เพราะว่าเจนะเจน้ำปวดหูเจน้ำหูอักเสบแล้วแบบว่ามันหลายอย่างมากทั้งแดดทั้งแบบเนาะลมอะไรเงี้ยแล้วก็ความแบบปวดหูตุ๊บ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 ตลอดเวลาแล้ว
ปวดหู ลม เจน้ำเจน้ำร้องไห้ในซีนด้วยเพราะว่าเจน้ำปวดไม่ไหวแล้วก็แบบ
ใช่ร้องไห้ ร้องไห้หลายรอบมากวันนี้เพราะว่ามันปวดมาก
ชั่งใจอยู่เอาไงดีวะเนี่ย
จริงวันนี้เหนื่อยสุดแล้ว
แล้วก็ถามว่าแบบโอ้ไหวไหมไหวไหมไหวไหมแต่
แต่ทุกคนน่ะน่ารักมากทุกคนคือเป็นห่วงเราแบบเอ้ยเจ๊โอเคไหมเจ๊ยังไงเจ๊ยังไง
แต่สู้ไม่ไหว
ด้วยการเป็นห่วงมากเลยด้วยการเมื่อกี้ใส่หู
แบบ เมื่อกี้ใส่หูด้วยกันมาตีบ้องหู
ในการตี
ล้อเล่นล้อเล่นทุกคนแบบน่ารักมาก ดูแลดีมาก
นะคะ
ทุกคน cheer up แบบสู้ๆนะเจ๊สู้ๆนะเจ๊
จริง
อะไรอย่างงี้
มันแบบต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ให้กำลังใจกันและกันแบบมากที่สุด
อื
เพราะว่าทุกคนต้องอยู่ในในซีนในทุกๆวันต้องแบบ
ม ใช่ใช่
เนาะ
แล้วแบบ character ส้มแม่งเป็นแบบอะไรที่แบบว่า energy เยอะมาก
อ่า
แล้วกรี๊ดทีเสียงดังทีหูก็จี๊ดที โอ้โหแบบ
พอจีนแล้วน้ำตาไหลไม่ไหว
น้ำตาไหลไม่ไหวแล้วอืมประมาณนั้นค่ะ รอดูนะทุกคนรถ
คือรู้แล้วว่าแบบว่า
พี่เฮง
ครับผม
วันนี้ไปเดินหาดไหม
โอ้โหคือเดินตอนเดินตอนกลางคืนยังพอไหวนะพี่เชน
เออ
ตอนเช้านี่คือแบบโอ้
ตาเป็นสระเอีย
ใช่คือร้อนแบบร้อน
แล้วพี่พี่เฟรมบอกว่าเหมือนเดินในนรก
อุ้ยฟีรู้ได้ไงอ่ะ
เอ้าเคยเดินมาแล้วเอ้า
เอากำ ร้อนมากครับร้อนมาก
แล้วถึงแล้วกลับไปเนี่ยจะไปเดินหาดหรอวะ
ไม่ครับพี่เชน
นอนเลย
นอนครับตุยครับ
ตุยแล้วใช่ไหม
ตุย
เมื่อวานเขาจะมีพลังเยอะมาเดินหาดเล่นอยู่เลยนะมาเดินแบบริม
ไม่ไหวแล้ววันนี้ผมบอกเลยว่า
อ๋อโอเคคุยก่อน
อ่ะ
ห้าวันไม่ใช่เรื่องตลก
เอ
เออ
อเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้
แต่ พรุ่งนี้วันที่หก
แล้วพรุ่งนี้มี reshoot เยอะไปหมดเลยเต็มไปหมดเลยนะเมื่อกี้ได้รับการรายงานจากผู้กำกับว่าคุณผู้จัดคะอ่าจะมารายงานว่ามา
โอ้ อืม ยังไงยังไง
reshoot reshoot ค่ะ
จริงไหมเนี่ย
จริงพรุ่งนี้มี reshoot ด้วยเด็ก
เพิ่มจากที่เราต้องรีอยู่แล้ว
เย้
ๆจากเดิมที่ต้องรีอยู่แล้วมีต้องรีเพิ่มไปอีก
เย
เย
เย้
เย้
แต่ไม่ไม่
ทุกคนเย้
ไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วครับ
ทำไมน้ำตาไหลทุกคนเลยอ่ะ
reshoot ไหนรู้ไหมเป็นปัญหาไหมไม่เป็นใช่ไหม
เออ
สปิริตแรงก้า
แรงกล้ามากไม่ใช่ปัญหาครับคือถ้ามันมันต้องรีก็ต้องรีอ่ะ
reshoot วอลเลย์บอล
เพลงเพลง
ผมว่าผมว่าพุทธมันใช้ได้นะ
เพลงทำเขาเหเยอะเร็ว
เฮ้ยฮะ
เรา
อืม
ไม่ไหว
จะไม่อยากตกนรกอีกครั้ง
แต่พูดเล่นพูดเล่น reshoot พวก montage
อ่
อ่า
montage montage ตอนกลับ montage ตอนกลับ
าได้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  อ๋อมันไม่ได้เนอะแสงมันไม่ได้
เออได้
อ๋อ
อะไรนะ
อ๋อเพราะเราถ่ายไม่ทันใช่ไหมเมื่อกี้เพราะว่าแสงมืดก่อน
ใช่ใช่ใช่แสงมันไม่ได้
น้อง
ใช่
ใช่
พยายามเล่นมุก
เห็นไหมเนี่ยคือถ้าเกิดว่ามันมันไม่ได้จริงๆคือเรายอม reshoot ถูกไหมพี่เชน
ใช่ค่ะ
เพื่อเพื่อภาพเพื่อซีนที่ดีที่สุด
ความสวยงาม
เพื่อแอบหลงรักเดอะซีรีส์ของเราถูกไหม
อืม ใช่ค่ะ
เลิศ
บอสจะต้องภูมิใจ เนี่ยแล้วก็ไปนะก็ต้องมานั่ง report นะเมื่อเมื่อเมื่อวานก็ report กันไงว่าเออวันนี้ทำอะไรยังไงเป็นยังไงบ้างเนี่ยแต่ก็ไม่ได้
อ๋อ
report เราบอกก็ต้องแบบกำกำหมัดแน่นเลย
ปีจูด
พวกคุณทำอะไรกันเนี่ย
แสงที่แสง
แสงแสง
อ่าปิดปิดที่แสงไม่เป็นไร
อืม
ใช่น่าจะได้
เรากลับไปเราจะทำอะไรเป็นอย่างแรก
อือฮึ นี่พี่ดาวว่าไงนะคะ
อ๋อบอกว่าเมื่อกี้มีคนบอกว่าใช่สาวโกสัมพีนนทบุรีไหมก็เลยบอกว่าไม่ใช่ค่ะเขาถาม
อ๋อคีย์บอร์ดคือกำแพงเพชรค่ะ
อร่อย
เรากลับไปเราจะทำอะไรเราจะอาบน้ำอะไรเราจะไปที่มัน
สิบ ยังไง
ฮะ
จะพูดอะไร
ยังไง ยังไงครับคุณเชน
ไม่มีอะไรค่ะ
อ่ะพี่วันนี้พี่เชนเหนื่อยไหมวันนี้พี่เชนเหนื่อยไหมนี่เนี่ย
ไม่วันนี้พี่เชนขายงานอย่างเดียวเลยลูก
จริงเหรอ
พี่เชนขายงานก็แค่ก็
อ๋อรับ
ได้เยอะได้ได้
รับบทพนักงาน
วันนี้พี่เชนขายงานเดี๋ยวยับปิดเสียงกันนะคะ
แม่
นั่นแหละค่ะ
โอ้ my god มาแล้ววันนี้หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส ดูมีออร่าจับนะวันนี้ดูคนดูกระชับ
หลุด
นั่นแหละค่ะ
จะต้องบอกเลยนะครับว่าวันนี้ต้องขอบคุณ food support ที่ส่งมาให้เราตรงกองด้วยนะช่วงเที่ยงเนี่ย
อ่าขาดไม่ได้จริงๆผมบอกเลย
ที่เราได้ทานกัน
วันนี้มี food sup ด้วยเหรอ
มีมีปลา มีกุ้งมีอาหารทะเล
อันนั้นเมื่อวานใช่ไหม
วันนี้
เอา
วันนี้ก็มีอีกเหรอ
วันนี้
จริงเหรอ
เมื่อวานไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
เฮ้ยวิวิตื่นวิไอ้ตื่นกันตื่นกัน
เฮ้ย เมื่อเมื่อกี้โต๊ะมาพูดครับ
อ๋อ
เซ็งเซ็งมาแล้วพี่เมื่อกี้ยังไงนะ
อ๋อ เอออ๋อ
เมื่อวานผมต้องขอบคุณ food support ด้วยนะครับที่ส่งมาให้พวกเรานักแสดงทุกคนได้กินกันหมดเลย
อ่า ใช่
แล้วก็ได้อิ่มท้องมีพลังงานขอบคุณมากจริงๆนะครับ
อร่อยมาก ใช่ขอบคุณที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการอย่างน้อยส่งพลังใจพลังกายให้เรามีพลังเพิ่มขึ้นในการทำการแสดงนะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับผม
เยียบเยิบขอบคุณนะครับ
อันนี้ให้ฝากเพลงดีกว่า
อ่า
ให้ฝากเพลงแอบหลงรักที่อยู่บนแพลตฟอร์มแล้วเดี๋ยวจะส่งส่งโทรศัพท์เวียนให้ทีละคนเลย
แอบ
โอเค
อ่าเริ่มจากเสงสื่อเลยลูก
ไปพี่ชายแซ่ฟัง
ฝากใช่ไหมฮะ
อ่าฝากเพลงฝากให้รอดูซีรีส์อะไรเงี้ยค่ะ
ครับผมพี่ๆครับผมเซ้งเองนะ อยากฝากพี่ๆทุกคนเลยนะครับ วันนี้เราเพิ่งปล่อยเพลงประกอบซีรีส์แอบหลงรักเลยนะครับผม
พี่เพลงแอบหลงรักค่ะ
ครับผมอยากให้ทุกคนไปฟังกันนะ เพราะว่า taste เพลงคือแบบละมุนมากแล้วแบบ happy โลกสดใส
หนูร้องได้ยัง
แอบมองอยู่ทุกวัน แต่ถ้าไปท่อนสองก็เพี้ยน <laughs> ขอซ้อมก่อนนะ พี่เองครับไปต่อเลย
อ่าครับ ครับผมสวัสดีครับผมเฮงตี้ขยี้ใจนะครับทุกคน ก็เอ่อก่อนอื่นเลยผมต้องขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ ที่ส่งเข้ามากันกับพี่ๆนักแสดงทุกคนพี่ๆทีมงาน
มาอยู่นี่
ครับนะฮะแล้วก็ฝากจริงๆครับไม่เกินไตรมาสแรกพี่เชนพูดไปแล้วนะครับว่าเราจะได้ดูซีรีส์นี้แน่นอนครับแอบหลงรักนะครับ แต่ว่าวันนี้เราปล่อยเพลงประกอบซีรีส์เราออกไปแล้วนะทุกคน และเอ้ยยังไง แอบมองอยู่ทุกวัน ไม่ให้เธอรู้อ่ะกรุบกรุบกริบกริบนะทุกคนแล้วก็ใครเห็นท่าตรงท่าเต้นแล้วอย่าลืมนะครับ ทุกคนทุกคนต้องเต้นเป็นนะ
สามารถเต้นตามกันได้เลย
ใช่แล้วอย่าพลาดครับ แล้วเจอกันนะทุกคน จุ๊บ
อ่าพี่น้ำค่ะ
มา
แอบหลงรัก
ก็ฝากเพลงแอบหลงรักด้วยนะคะ แล้วก็ฝากซีรีส์แอบหลงรักด้วยนะคะ จะบอกว่าเพลงเพราะมากแล้วก็พวกเราทุกคนนะคะ ตั้งใจกันมาก ๆเลยทุกคนเลยทั้งนักแสดงทั้งพี่ๆเอ่อทีมงานช่างแต่งหน้านู่นนี่นั่นผู้กำกับเนาะเออทุกคนคือตั้งใจมากๆ เพราะว่าอยากให้มันออกสู่สายตาทุกคนแบบดีที่สุดประมาณนั้นค่ะ ขอบคุณนะคะอ่ะพี่ฟีน
อันยองก็เปิดเพลงไปเลยสิคะเนี่ย ก็คือขอฝากเพลงแอบหลงรักด้วยนะคะ แล้วก็ฝากซีรีส์แอบหลงรักด้วยนะคะ Secret Crush on You นะคะ ก็พวกเราแบบว่าตั้งใจถ่ายทำมากๆ มาก ๆ ที่สุดนะคะ ก็อยากจะฝากให้ทุกคนติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับอายน้อง
โอเค
ไม่เป็นไรวะลิ้นเป็นเปียกกันนะ
เอ่อพูดเป็นภาษาอังกฤษแล้วกัน Uh, I would like to leave this new song of the O S T of Secret Crush on You with everyone.
ว้าว
Uh, also, don't forget to go and do the cover of the TikTok dances because it's such it's so cute.
โอเค
And that no.
อ่าอ่าอ่าลองพูดก่อนให้ลองพูดก่อน
บอก บอกน้องว่าน้องใส่ซับด้วยค่ะอย่างเงี้ย
And I hope you guys all enjoy it because everyone put a lot of work and effort.
อ่าฮะ
And I hope you also wait and follow our series Secret Crush on You.
อ่าฮะ เยน้อง
ว้าว Oh my god Oh my god โอ้ฟังไม่ออกโอ้
เยน้อง
Translate translate please
เยน้องคุยคุยกับพี่เขาว่าเมื่อคืนน้องนอนไม่หลับเร็ว
เมื่อคืนน้องนอนไม่หลับ
อืม
ใช่
หนองนอน
ไม่หลับ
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 หัวใจกระซับกระส่ายเอออ้าว
กระสับกระส่าย
น้องบอกเพลงอะไรคะเนี่ย
โยนมา
เพลงอะไรคะ
น้องเพลงอะไรกันคะ
อ่ะพี่พีฟ้องแน่เลยมามีฟ้อง
อ๋อ
ฟ้องมามีเลย
ฟ้องอะไรอ่ะ
อ๋อ เมื่อคืนน้องน้องเอ้ยซีแม่อะไรก่อน
อะไรสิอะไร
เมื่อคืนเยเยน้องเยเยน้องบอกว่าพี่พี่ฟินน้องแบบไม่กล้านอนน้องกลัว
แม่อยู่นี่
แล้วทีนี้พี่ฟิน
แล้วบอกกูกูเหรอ
น้องกุ๊กกุ๊กกูน้องก็พี่ฟินก็เลยบอกว่าเบคสู้ๆนะพี่ฟินอยู่ตรงนี้แต่ว่าพี่ฟินบ่ไหวแล้วพี่ฟิน
นอนต่อเลยตอกเลย
ว่า <laughs> ใช่แล้วพี่ฟินก็ตอกเลยแล้วตื่นมาน้องก็บอกว่าหนู หนูหนูเห็นพี่ฟินตื่นตอนตีห้าแต่หนูก็ตื่นแต่หนูก็กลัวแต่ว่าตื่นกี่โมงนะเจ็ดโมง
เจ็ดเจ็ดหก
แต่นอนคนเดียวเปลี่ยนเจ็ดโมงงงแล้วเมื่อคืนบอกกลัวเอา
ฮัลโหลสวัสดีครับ
เอาเปลี่ยนมูดเลย
ไม่น่าเป็นเสียงนุ่มอ่ะ
เออทำไม
เออผมเสียงเป็นปกติอย่างนี้อยู่แล้วครับ ครับผมบิลลี่นะครับผมก็อยากฝากเพลงประกอบละครเออ เพลงประกอบซีรีส์นะครับผมแอบหลงรักเดอะซีรีส์นะครับต้องบอกว่า ได้พี่ icesarunyu มาเนี่ยผมดีใจมากๆเลยนะต้องขอบคุณพี่ไอซ์มากๆเลยนะครับที่มาถ่ายทอดเรื่องเนื้อเพลงและทำทำนองที่ได้ออกมาเป็นแบบ ไพเราะมากๆผมชอบมากๆเลยครับแล้วผมก็เป็นแฟนคลับพี่ไอซ์ด้วยต้องขอบคุณพี่ไอซ์จริงๆที่ เป็นไอดอลของผมตอนเด็กนี่ผมฟังเลยเพลงคนใจง่ายนี่ต้องฝากเพลงนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็เรื่องซีรีส์นะครับผมต้องบอกว่าทุกๆคิวที่พวกเราได้ถ่ายได้ผ่านถ่ายผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าหนักหน่วงมากแล้วก็พวกเราแบบไม่ปล่อย แม้แต่นิดเดียวเลยในการที่จะผ่านไปแต่ละซีนแต่ละซีนเราต้องการให้ซีนแต่ละซีนออกมาได้ดีที่สุดแล้วก็ แล้วก็สื่อสารออกมาให้กับคนดูแล้วก็ให้ทั้งแฟนคลับพี่ๆที่เป็นทั้งคนอ่านนิยายแล้วก็คนที่เป็นแฟนๆของ พวกเราทุกคนได้มีความสุขกับการที่ได้ชมซีรีส์แอบหลงรักของพวกเรานะครับก็อยากฝาก
เสียงจากรายการวิทยุเหรอ
ฝากฝากอยากฝากด้วยนะครับเพราะว่าคือคือผมผมวันนี้ผมถ่ายทั้งวันเสียงก็จะแหบๆอย่างนี้หน่อยนะครับผมเออ
เคมเคมว่าตัวเองเหนื่อยแหละเออแบบถ่ายทุกวัน
เออก็ก็
แต่เหนื่อยจริง
ก็คอนก็คอนเสิร์ตนะครับผมผมนั่งซีหนึ่งนะครับผม เออที่จริงเหนื่อยเหนื่อยกันทุกคนนะผมแต่ว่าทุกคนก็อยากทำให้มันออกมาดีที่สุดครับผมก็อยากฝากซีรีส์แอบหลงรักของพวกเราด้วยนะครับ
เมื่อกี้มันออกมาโชว์แล้วแต่อยากจะเปิดกล้องไป
มา
เปิดไมค์ใช่ไหม
ครับสวัสดีครับเซอร์ไพรส์นะครับก็
สบายป่วยเหรอลูก
ไม่ได้ป่วยฮะไม่ได้เหนื่อยด้วยฮะ
อุ๊ยหน้าหัดแล้ว
ก็ เราได้ปล่อยเพลงของซีรีส์แล้วนะครับชื่อเพลงแอบหลงรักก็ฝากไปฝากไปฟังด้วยนะครับ <laughs> ตอนนี้อยาก <laughs> ตอนนี้อยากฝากไปเฝ้าพระอินทร์นะ
อ่าส่งต่อพี่
ครับ
ทุกคนนะ
สวัสดีค่ะ
อ่าจัดรายการวิทยุเหมือนกัน
ค่ะก็สำหรับพี่อบนะคะ ก็อยากที่จะ ฝากทั้งซีรีส์แล้วก็ทั้งเพลงประกอบซีรีส์เลยนะคะ ก็เดี๋ยวถ้ามีเพลงอะไรก็อาจจะต้องปล่อย เดี๋ยวจะต้องปล่อยออกมาให้ติดตามกันนะคะ แล้วก็อยากฝากซีรีส์ก่อนเลยอันดับแรกก็คือทุกคนตั้งใจมากๆอยากให้ติดตามกัน แล้วก็สำหรับเพลงประกอบภาพเอ่อสำหรับเพลงประกอบซีรีส์ที่เพิ่งปล่อยไปก็ อยากให้ทุกคนอุดหนุนกันด้วย ใครที่ลอง cover ก็แท็กมาให้เราดู ใครที่เต้นก็แท็กมาให้เราดูด้วยนะ
เดี๋ยวรอดู เดี๋ยวรอดูนะครับ เดี๋ยวพี่บิลลี่จะ เต้นเพลงแอบหลงรักนี่ เดี๋ยวต้องไปไปซ้อมก่อน
เมื่อไหร่ก่อนเมื่อไหร่ก่อน
ผมได้เลยครับแม่ นี่ผมซ้อมมาทั้งคืน
Skill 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 พี่บิลลี่คือไม่ต้องซ้อมแล้ว คือดูท่าแล้วก็เต้นได้เลย
โอ้ยเดี๋ยวรอติดตามเลยนะครับผมจะเต้นแบบแบบเดือดๆอย่างที่ทุกคนต้องการได้เลยฮะ เวอร์ชันเดือดฮะ
อ่ะให้ทีมาให้ทีมาส่งพี่ๆเขานอน
สสวัสดีครับ ผมโตนะครับพี่ๆ วันนี้ขอให้พี่ๆทุกคนหลับฝันดีนะครับ ถ้าใครเหนื่อยหรือยังไม่อาบน้ำก็ขอให้รีบไปอาบน้ำเตรียมตัวพักผ่อนนะครับ แล้วก็อย่าลืมทานน้ำกันก่อนนอนด้วยนะ ห่มผ้าเปิดแอร์ แล้วก็พรุ่งนี้ตื่นมารับอากาศที่สดใส แล้วก็เข้าไปฟังเพลงแอบหลงรักกันด้วยนะครับ สำหรับคืนนี้นะฮะ โต๊ะขอตัวลากันไปก่อนนะครับ แล้วก็พี่ๆทุกคนนะ อยากให้ทุกคนรอติดตามซีรีส์ที่ทุกคนได้ฝากฝากกันไปด้วยนะครับผม รับประกันได้เลยว่าทุกคนจะได้ครบทุกอารมณ์แน่นอนครับผม ฝันดีนะครับ ไว้ว่างๆถ้ามีโอกาสขอให้ทุกคนมาหาเราด้วยนะ มาเจอกับพวกพวกเราด้วยนะครับ ส่งไม้ต่อ
อะไรกินต่อ ไม่เอาแล้วเหนื่อยใครกินหรอ